ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่แก้วโป่งข่ามไทยควอทรายการที่มีแต่เรื่องของแก้วโป่งข่ามล้วนๆ EP นี้จะมาพาท่านเกาะติดตามติดกันต่อในเรื่องของแก้วโป่งข่ามที่รายการเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย มีผู้ชม สอบถามมาเราก็เลยมาตอบความคิดเห็นของผู้ที่ชมรายการ เรื่องของแก้วโป่งข่ามโดยความคิดเห็นที่จะฟังกันนั้นเกิดจากผู้ที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของแก้วโป่งข่ามแท้ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดกับการที่ไม่รู้ แต่การที่แสดงออกแสดงความเห็นต่อหน้าสาธารณชนแบบไม่รู้รายการเป็นห่วง ด้วยความปรารถนาดีจึงมาอธิบายให้ฟัง ความเห็นแรกเขาว่ามันไม่ใช่ของปลอม มันคือหินคริสตัลเหมือนกัน แต่มาจากคนละที่หินรูปแบบเดียวกัน ลักษณะทางเคมีเหมือนกัน มีพลังเหมือนกันทั้งนั้นแหละ มันไม่ใช่หินปลอม มันหินธรรมชาติ แต่มันก็ไม่ใช่แก้วโป่งข่ามนะ มันเป็นแก้วโป่งข่ามปลอม เช่น ทับทิมสยามเนี่ยเป็นทับทิมที่ขุดได้ที่จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี เป็นสีแดงเลือดนก เขาว่าสวยสุดนะ ถ้าท่านใดว่าไม่สวยก็ไปถกเถียงกับชาวจันทบูรณ์ท่านจะทราบคำตอบ สมมุติว่า ไปขุดทับทิมได้ที่สมุทรปราการ เราจะไม่เรียกทับทิมสยามนะ จะเป็นบ่อใหม่ อาจจะเป็นทับทิมบางบ่อ สมุทรปราการ หรืออาจจะเรียกทับทิมปากน้ำก็ว่ากันไป แต่ทีนี้คำว่าทับทิมเนี่ยมันเป็นของประเทศไทย คือจะเรียกว่าแก้วโป่งข่ามไม่ได้ เพราะแก้วโป่งข่ามเป็นชื่อเฉพาะทาง ท่านต้องเรียกแก้วควอทซ์เช่น ที่ลพบุรีเขาก็เรียกแก้วหินเขี้ยวหนุมานแบบนี้ มันคือคริสตัลเหมือนกันไหม ไม่จริง คริสตัลคืออะไร ความหมายที่ถูกต้องก็คือ หินประดับชนิดหนึ่งไซส์เหมือนก้อนน้ำแข็ง นั่นคือคริสตัล แต่ถ้าจะพูดถึงจุยเจียแล้วก็ ใช่ แปลซ้ำก็คือหินใสๆข้างในไม่มีแร่อื่น ก็เรียกว่าจุยเจีย แต่อาจจะมีฝ้าหินทำให้ขุ่น ในส่วนใหญ่ยิ่งใส ยิ่งชิ้นใหญ่ราคาจะยิ่งแพง ส่วนแก้วโป่งข่ามเราไม่เล่นแก้วน้ำใส มันเป็นแก้วพื้นฐานเกินไป ไม่มีใครเอามาโชว์ เอามาให้ดูกัน มักจะเป็นแก้วมาจากจีน เราเรียกว่าจุยเจีย แต่เป็นแก้วทางบราซิล แก้วทางเม็กซิโก เราก็จะเรียกว่าคริสตัล ฉะนั้นเข้าใจส่วนนี้ให้ถูกต้อง ลักษณะทางเคมีเหมือนกัน ไม่จริง ตามตารางธาตุเป็นชนิดเดียวกัน ในส่วนของความเป็นหินในธรรมชาติ แต่เส้นแร่ เส้นสายแร่ธาตุต่างๆ ข้างใน เป็นคนละชนิดกัน เช่น หินแก้วที่ขุดพบ ที่มีสายแร่ไพไรต์ก็คือ fool's gold หรือทองคนโง่ เส้นไหมทองนั้นจะเป็นแร่ทองคนโง่ในทางต่างประเทศ แต่แก้วโป่งข่ามแท้ที่ขุดพบได้ที่เถินนั้น ตามหลักของธรณีวิทยา กรมทรัพยากรธรณี ระบุว่า สามารถทำเหมืองทองคำได้ในเขตรอยต่อระหว่างลำปางแพร่ คุ้มค่าต่อการลงทุน ไหมทองภายในแก้วโป่งข่ามย่อมเป็นทองคำเข้าใจจุดนี้ให้ตรงกัน มีพลังเหมือนกันนั้นไม่จริง ในหนังสือแก้วโป่งข่ามเปลี่ยนชีวิตที่รายการทำวางจำหน่าย มีอธิบายไว้ในบทที่ 2 ลองหามาอ่านนะครับ จะเข้าใจ หรือลองดูเอฟของรายการที่เคยทำไปให้ก่อน แล้วท่านค่อยมาแสดงความเห็นกรุณาชมคลิปให้มากๆ ท่านต่อไปแสดงความเห็นว่าขุดเองกับมือได้มาจากในดินเป็นของแท้ไหมคะ ขุดเองจากดินเป็นหินแก้วธรรมชาติใช่ครับ ท่านนี้เล่าต่อพร้อมคำถามว่า เริ่มเรื่องเลยนะคะ คือเราทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ต้องไปทุกจังหวัดในประเทศ และเราได้ไปสร้างบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดน่าน เราขุดลงไปในดินได้แก้วหกเหลี่ยม แท่งขนาดสักสองข้อนิ้วมือ มีคล้ายๆตะไคร่น้ำอยู่ในแก้ว อันนี้เรียกแก้วโป่งขาม หรือแก้วขนเหล็กคะ เราไม่มีความรู้ในเรื่องนี้จริงๆค่ะ ขุดหินแก้วได้ที่จังหวัดน่าน ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ใช่แก้วโป่งข่าม ตามที่อธิบายไปแล้วในตอนต้น อย่าเอามาปนกัน มีลายคล้ายตะไคร่น้ำ ประเด็นนี้ท่านเล่ามาไม่สามารถนึกภาพออกหรือสมมุติตอบได้ ตอบแบบสมมุติมโนเอง ไม่สามารถใช้เป็นคำตอบที่ดีได้ครับ ประเด็นนี้รายการจึงยังไม่ตอบจนกว่าจะได้เห็นแก้ว เรียกแก้วโปร่งขาม หรือแก้วขนเหล็กคะ ไม่ใช่ครับ เรียกแก้วโป่งข่ามนะครับ ไม่ใช่แก้วโปร่งขาม เป็นแก้วอะไรที่ ถ้ายังไม่เห็นว่าเป็นแก้วชนิดใดจะตอบว่าแก้วขนเหล็กก็คงยังตอบไม่ได้ อีกท่านหนึ่งแสดงความเห็นว่าที่เวียงสาน่านมีแก้วโป่งข่าม จะมีความใสมากกว่าของเถิน ที่เถินแก้วจะมีลักษณะขุ่นขาว ประเด็นแรกที่น่านเราไม่เรียกหินแก้วที่ขุดได้ว่าแก้วโป่งข่าม ตามที่อธิบายไปแล้ว และก็มีที่รายการทำชี้แจงไปแล้วในหลายๆเอฟ ใสมากกว่าเถิน ที่เถินจะมีลักษณะขุ่นขาว ไม่จริง ประเด็นนี้เป็นความโกรธ เป็นความผิดหวัง ต้นเหตุแห่งการทำเอฟแก้วโป่งขามคือ ที่ลำปางเองเอาแก้วของทางพม่ามาขาย แก้วของทางพม่าจะขุ่นขาวจริงตามที่กล่าวมา ท่านที่เคยได้แก้วทางรายการแนะนำไปแล้ว จะสามารถแยกในจุดนี้ออกได้โดยง่าย แต่เพราะแก้วปลอมที่วางขายกันในจังหวัดลำปางนั้น ทำให้คนเข้าใจผิดไปหมดว่าแก้วปลอมเหล่านั้นเป็นแก้วของเถิน เพราะว่าถ้าไม่ศึกษาแยกแยะแก้วโป่งขามเถินแท้ออกจากแก้วโป่งขามปลอม ทำให้มีบุคคลเข้าใจผิดจำนวนมาก ถ้ากล่าวว่าแก้วของน่านน้ำใส หมายความว่าท่านไม่เคยเห็นแก้วโป่งขามแท้ๆจากเถินเลย แก้วที่รายการได้จัดหาให้กับท่านที่ต้องการ โดยผ่านชาวบ้านที่ขุดนั้น ถ้าท่านที่เคยได้ไปแล้วท่านจะทราบคำตอบนี้ดีว่า ไม่เป็นความจริงที่แก้วอื่นจะใสและสวยกว่าที่เถิน เป็นการผู้ที่ขาดความรู้ความเข้าใจในส่วนนี้ กรุณาเข้าใจใหม่นะครับ ฉะนั้นท่านต้องศึกษา คิด วิเคราะห์แยกแยะ จะทำให้ทุกท่านมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง รายการจะพยายามอธิบาย อนุรักษ์มรดกของชาติไว้ เท่าที่จะมีแรงพลังมาครับ มาช่วยกันอนุรักษ์ทรัพย์ของแผ่นดิน เงินตราของแผ่นดินจะได้ไม่รั่วไหลออกไปต่างชาติ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา พูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วโป่งขาม แก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขาม รายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ